<laughs> นี่ครับ วิธี mark จุดครับ
สวัสดีมาครับมาไงวะ ครับ
<laughs> เป็น
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
เนี่ยครับ
สนใจในตู้ครับติดต่อเลยครับตู้รอ
กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ By ท๊อปพาพี่น้อง มาบุกโรงงาน ช่างน็อตครับน๊อตซาวด์มหาสารคามครับ วันนี้ By ท๊อปมารับตู้เครื่องเสียงครับ 4x2 ครับดอก เสียงกลาง 4 ดอกแล้วก็ดอกเบส2 ดอกนะครับแต่เป็นดอก 21 ครับวันนี้พา on tour กับโรงงานช่างน็อตมหาสารคามครับ นี่ครับมาถึงหน้าร้านนะครับก็จะเป็นการ เก็บสีตู้ลำโพงนะครับอันนี้เป็น ตู้สูตรโบวี่นะครับโบวี่กับเทอร์โบนะครับต่างกันยังไงนะครับ โบวี่นะครับจะมีช่องระบายลมตรงนี้ครับจากที่ถามช่างนะครับตอนที่ By ท๊อปเข้ามาสั่งนะครับนี่ จะมีรูระบายนะครับจะทำให้เสียงนุ่มขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ช่างน็อตเป็นคนแนะนำนะครับ ส่วนถ้าเป็น BV นะครับ BV ก็จะปิดนะครับแล้วก็เทอร์โบหน้ามันจะโค้งนะครับหน้ามันจะโค้งลงไปนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับนี่คือทีมงานนะครับ ส่วนเซตนี้ครับเป็นเซตของ By ท๊อปสั่งนะครับแต่ By ท๊อปสั่งเป็นเบส2ใบแล้วก็กลาง2ใบครับแต่ด้วยความสื่อสารกันไม่เข้าใจครับ ช่างลืมประกอบให้ครับ ยังไงมาถึงแล้วก็รอครับ เนี่ยวันนี้ทำเองครับ เจ้าของโรงงานประกอบให้เองครับวันนี้ครับ สเปคนะครับเป็นตู้อเมซอนนะครับอเมซอน By ท๊อปสั่งเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ดอกที่ช่างแนะนำนะครับก็คือดอก BM 300นะครับ นี่ใส่ตัวนี้นะครับ BM 300นะครับ กลางแหลมก็จะเป็น BM D 750นะครับ ของ PA นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ
โอ้ยมาไปสร้างใบเดียวเลย
<laughs> ผมก็ว่าผมจอดรถแล้วเอ้าสนอกอัน คือเห็นวางไว้สมันเนาะสนอก
ว่ายากมีหลายอยู่ดอกเดี๋ยวประกอบให้ไหมเอาหลายเป็นได
<laughs> นี่ครับคุยกันง่ายๆครับกันเองกันเองครับใครที่สนใจครับ จังหวัดมหาสารคามของดีเมืองมหาครับ นอกจากมันแก้วสร้างน็อตนี่นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเมจิกนะครับ เทียบไปเราไปสร้างอันนี้ครับเป็นตู้1x1ครับ แต่ว่า มันได้ย่อดูเนาะพี่น้อง แต่ข้อดีของมันก็คือเบาครับ ปากโหลดนะครับตัวนี้ปากโหลดครับนี่เลย
นี่ผมก็รถอ่ะผมก็รถอ่ะ
<laughs> แม่นว่าครับ
ผมก็รถ
นี่ครับ อันนี้ทางน็อตเพิ่นแนะนำนะครับนี่เลย network ของน๊อตซาวด์ครับ ใครอยากฟังเสียงแสบๆนะครับเนาะ นี่ network ของน๊อตซาวด์ครับตัวนี้เลยครับ เป็น network 2x2 ครับ มื้อนี้บ่กล้าเปิดเพลงครับเดี๋ยวเพิ่นติดตามไปเก็บลิขสิทธิ์ครับบ่เอาครับ เบิ่งวิธีการประกอบปากครับ <laughs> นี่ครับ วิธี mark จุดครับ
รู้มากับมาไงวะ
<laughs> ประกอบผู้เดียวก็ได้ครับพี่น้อง <laughs> แต่ เบสดอกเบสของไม้ครับเป็น ดอกถ้ำธรรมดานะครับ อันนี้เป็น ถ้ำ21 Mark II นะครับ Mark II ครับตัวนี้สเปคดีขึ้นมาอีกครับ อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเงินเขาจังว่ากันใหม่นะครับ เขาเอาแบบกระชับมิตรไปก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นงานช่างนะครับ ทีมงานสร้างครับ ประกอบแบบยาวๆไปครับ ออเดอร์หลายครับพี่น้อง นี่ครับ เคยเห็นเพิ่นแต่ใน YouTube ครับมื้อนี้มาหาฮอดหม่องครับ แต่ว่าตอนบ่ายครับสร้างบ่ายครับโทรสั่งนะครับ ทักเฟซที่แรกทักเฟซไปนะครับ ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิตอบไวนะครับเนาะ ทักปึ๊บเพิ่นก็ตอบปั๊บครับพี่น้อง ตอบรายละเอียดแบบ ตอบโดยโตเพิ่นเองนะครับบ่ได้ตอบแบบผ่านเพจนะครับถ้าเป็นเพจก็คือตอบไปปึ๊บมันก็จะเป็นข้อความอัตโนมัตินะครับ แต่ของเพิ่นนะครับ ถามปึ๊บเพิ่นตอบนะครับสอนได้ตอบเบิดนะครับ ซื้อหน่อยซื้อหลายนะครับ ตอบอย่างเดียวครับพี่น้องสุดยอดครับสุดยอดในการบริการนะครับอันนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านในของตู้อเมซอนนะครับ ของช่างน็อตนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ใส่ เสียงแหลมนะครับ แล้วก็มีรูระบายลมหนึ่งรูนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัว ใส่ดอกเสียงกลางนะครับ สองดอกนะครับแล้วก็เสียงแหลมกับสองเพื่อนนะพี่น้องหนึ่งอีกหนึ่งอยู่นี่นะครับ หนึ่งอยู่มุมทางนั้นนะครับ เราว่าเบิ่งไปโอ้ครับ ผมว่ามันสร้างไปอันงานอันอิหยังก็ นั่นอัน
เดโม
แม่น
บ่ได้ไปมัน งานมันเร่ง
งานมันเร่งเนาะครับ
มาส่งงานลูกค้าไว้มื้ออื่นน่ะมั้ง
อืม
เนี่ยตู้กำลังพ่นสีอยู่เดี๋ยวจะได้ประกอบดอกแล้วแรง เนี่ยดอกที่นี่แม่นหมดเลย นี่จะไปเดโมหลายงานทาง
งานค่ะ
เคลียร์งานบ่ทันเหมือนโอ้ยสีข้าวเจ้าจม
<laughs>
เอาพักไว้ก่อนเดโม
ดวนจีครับบุบบับบุบบับเข้าเดี๋ยวพี่น้อง หนักวะ
เอาไปใส่รถเอาไปใส่อั่น แคบรถแม่ มองนั่งอะนะ มองเขานั่งอะนะ
เป็นเดด12ว่ะเดดได้รถ12เดดดอก12นิ้วครับเด้
ทั้งขี่ไปทั้งเต้น
มัน ไม่ไหว
<laughs> เนี่ย ไม้อัดเกรด A นะครับ วัตถุดิบของมันที่มันใช้ครับ อันนี้เพิ่นว่า ลูกค้ามาเอามืออื่นครับเลี้ยงใส่ลายนะครับ นี่เลย นี่คือลูกค้ามาเอามืออื่นครับ หนางามดีครับพี่น้องเราก็เบิ่งมาโดนแล้วนะครับ เบิ่งมาโดนแล้วนำไปฟังเสียงนะครับ จากทีมงานของ ต้องซาวแอนไลท์แน่นะครับแล้วก็ทีมงาน ของไอเจมนะครับ นิมิตซาวนะครับแล้วก็ของอาจารย์เปเป้นะครับ หลายคนครับที่เพิ่นใส่นะครับไปว่าคือยัง ตรวจอยู่นะครับ บาดนี้ไปครับ ขอร้องเองครับนี่เลยมาหวดเลยครับนี่ เด้เห็นสติกเกอร์แบบนี้งามครับ ช่างน็อตครับ ปีนี้ไว้ครับ เปลี่ยนจาก 8x8 ครับมาเป็น 4x2 <laughs> คนเพิ่มขึ้นนี่พี่น้องลดลงครับ เราจะจวดเก็บเสียงให้ดีที่สุดนะครับ ที่เน้นที่คุณภาพเสียงนะครับ หลายกว่า คุณอันหลายกว่าตู้ที่มันหลายๆแต่เสียงที่บ่ได้นะครับ นี่ครับคือชุดที่เราจะนำกลับบ้านนะครับ วันนี้เอาได้เวลา นำเครื่องเสียงกลับบ้านครับ นี่ครับอาจารย์น็อตครับ
สวัสดีครับ
เป็น
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
นี่ครับ
สนใจจะได้ตู้ครับติดต่อเลยครับตู้รอๆครับคนกับรอครับ รอบางใดที่รอที่โซนนี่ครับ
<laughs>
อะไรตามาตู้มานั่งลูกค้าแล้ว
นี่ครับ หลายร้านที่ผมเคยถามครับทักเข้าไปแล้ว3 มื้อจังตอบก็มีครับ แต่อาจารย์น็อตครับผมว่าผมทัก3 ทุ่มไม่รอมื้อนั้นเนาะครับ ผมว่าผมทัก3 ทุ่มครับเพราะหานาทีตอบยาว นี่ครับใครที่สนใจนะครับสำหรับอเมซอน นะครับ ตู้เมซอน แล้วก็เสียงเบสเป็นโบวี่นะครับโบวี่ นี่เลยครับพี่น้อง ทีมงานช่าง
ขวาง ไม่นี่ก็ได้
เต็มรถอ้ายนะครับ
ไปมือขึ้นมือใส่ เอาตู้เบียดกินกัน
อันนี้ของอาจารย์เปเป้ครับ เปเป้ซาวคนท้องครับผม มือมิกหน้าหล่อเหมือนณเดชน์ครับอาจารย์เปเป้ มืออื่นมันนี่มาเอานะครับ กลับบ้านกลับซองครับ ไปต่อทุนต่อกำไรครับ ใครที่สนใจนะครับอยากได้เครื่องเสียงนะครับ ไปใช้ในการในงานนะครับ ทีมงาน By ท๊อปนะครับ ยังให้รับใส่พี่น้องคือเก่าครับ
ที่ฟังเนาะ เดี๋ยวฟัง ใช่ใช่ ใช่ของกลางแล้ว
หนาเงี้ยแรงแต่งครับพี่น้อง ขาว นี่ครับเป็นเซต หลายคนอาจจะถามครับเป็นหยังคือใส่สร้างเซตแบบนี้ครับทั้งหลายเขาเบียดหลายกว่าครับ คืองานส่วนใหญ่ของผมเป็นงานใส่ไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมก็เลยต้องเอาเสียงกลาง2ใบนะครับเบสอีก2ใบแต่เสียงกลางเป็น2x2นะครับผม นี่ครับ รอกลับบ้านเขาครับ สติ๊กเกอร์หล่อๆครับ น๊อตซาวด์ System โอเค อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ